สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงวิริยานุจงสมชาย ชื่อเล่นชื่อจูน มาจากโรงเรียนร่องคำ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม หนูไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ประเทศนิวซีแลนด์ ระยะเวลา เจ็ด สัปดาห์ที่เมืองเตียโลห้าค่ะ หนึ่ง หนูได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนนิวซีแลนด์ เช่น การอาบน้ำ เขาจะอาบน้ำเพียงแค่หนึ่งครั้งต่อวัน แล้วก็การใช้เสื้อผ้าเขาจะใส่เสื้อตัวเดิมซ้ำหลายวัน สอง เขาจะให้ความสำคัญกับจราจรอะไรพวกนี้ค่ะ กฎหมายจราจร คือตอนนั้นหนูจะข้ามทางม้าลาย จะรอให้รถไปก่อน แต่ว่าเขาไม่ไป หนูไม่ค่อยเจออะไรอย่างนี้ คือเป็นอะไรที่ดีมากๆ สาม ได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ในนิวซีแลนด์ เป็นสถานที่ที่สวยงามแล้วก็น่าจดจำมากๆค่ะ สิ่งที่ทำให้ว้าวก็น่าจะเป็นเทศกาล Easter ค่ะ คือเขาจะให้ทำภารกิจตามหาไข่ ซึ่งเขาซ่อนไว้ยากมากๆ กว่าพวกหนูจะหาเจอคือยากมาก มันน่าจะเป็นครั้งแรกด้วยก็เลยมีความรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ทำสิ่งนี้ แล้วก็สนุกสนานกับเทศกาลนี้มากมาก หนูรู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ และหนูก็รู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆจากคนรอบข้าง หนูยอมรับว่าหนูไม่ได้เป็นคนเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ และหนูรู้สึกมั่นใจมากขึ้นกับการไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมครั้งนี้ ไม่ว่าจะเรื่องภาษาหรือการแสดงออกหน้าห้อง หนูกล้าขึ้นมากจริงๆ ถ้าที่ประเทศไทยมีการเดินทางที่สะดวก รถไม่ติด คือมันจะประหยัดเวลาเราได้มากๆ แล้วก็เราจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้น คือเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ